สวัสดีครับ ช่องลุงนัทชาแนลนะครับผม ช่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ครับผม กินข้าวนำกันนะครับ เอฟซี กินข้าว กินข้าว ตะวันค่ำลง มือจกธงย่างเลาะบ้าน ข้อยเป็นคนขี้คร้าน ย่างเลาะบ้านหาเหยียบฮอยหมา
โอ้ย หูดับปะ
ฮะ
หูดับ เจ็บหู
หูดับ มันหนาวหรือหูดับวะ ตับไหม้บ่แม่ หูดับตับไหม้ได้แต่เก่านะ ปลาทุ่งมาเนี่ย ตัวละมาบอกตัวเห็ดบอกปลา
ปลาทุ่งตัวนี้
ว่า
ปลาแม่เห็ดตัวนี้
มันหลายปลา เขาว่าใส่แล้วเขาทง เขาไปใส่เอาบนหน้าเขา
มันได้มื้อละหลายอะ
มันกดเอานะ บ่อื้อ ให้บ่อื้อละ กระยำปลาหลายเนาะ เลยไม่ได้ปลา
ของอีทงเป็นอะไรจางให้เค็ม
หลวงพ่อ
ถ่ายคลิปอยู่
ว่าที่ได้คลิปแหมหลวงพ่อพระครูอย่างที่ว่าเขาไปนั่นตรงนั้นหรอก ไปหาหลวงตา ที่มันข้าวนะ มาถามหลวงตาว่า อาตมาไปบิณฑบาตเนี่ย ไปเจอมดเต็มถนนเนี่ย ไปไม่ได้ ถ้าไม่ไปก็จะอด ถ้าเดินไปก็จะเหยียบมดตาย จะทำยังไงหลวงตา ถ้าโง่ขนาดนั้นก็ถือเบคอนไปเลย <laughs> นะว่า แล้วบอกว่ากัน ถ้าท่านจะโง่ขนาดนั้นถือเบคอนไปเลยว่า ถามแบบโง่ๆ ก็สิย่างถามว่าเอาบ่เป็นเอาบ่ว่า
ข้ามได้ซ้ำที่ข้าม
ฮะ
ข้ามได้ซ้ำที่ข้ามหั่นล่ะ
ว่าถึงขนาดนั้นเนี่ย คันคิดไปขนาดนั้นเนี่ย ถือเบคอนไปกรีดรถแล้วว่า ท่านก็ถือเบคอนไปกรีด เออ ติ <laughs> มันบ่มีปัญญา พุทธเจ้าสอนมาให้เป็นคนฉลาดเนาะ บ่ได้คนโง่นั่นเนาะ เราสิบวชเด้อ 2-3 มื้อนี่นะ เอา
ไข้ขึ้นแล้วติ
ฮะ
คนไข้ขึ้นแล้วติ ไปโลด สิมาห่วงหยัง ลูกก็บ่มี เมียก็บ่มี บ่มีภาระหยัง
โอ้
โตผู้เดียว หม่องนี้ล่ะหม่องสิไปได้นะ
นั่น เรื่องบ่ต้องไปอยู่นำความเจริญหั้นเนาะ อยู่ในป่าหั้น
สงบ
หลวงพ่อฟังอันเพิ่นเว้า คำทำนายพระพุทธเจ้านี่ มันน่ากลัวอีหลีเด้ อนาคตทางหน้า คำทำนายของพระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าในพระไตรปิฎกไว้ คนนี่บ่แม่นนิวเคลียร์แม่นหยังเด้ อนาคตทางหน้า คนนี่ฆ่ากัน ตายหมดโลกเลย คนเนาะ
เพราะความโลภ
ฮะ
เพราะความโลภ
เพราะความหิว ทรัพยากร ต่อไปทรัพยากรทั้งหมดในโลกนี่สิขาดแคลน เพราะคนเฮาถูกกินได้นี่ จากเฮามีสัตว์ไว้กิน มีพืชไว้กิน พืชก็สิตายหมดนะ พืชก็บ่มีพืชกินได้นะ มันฆ่ากันมัน ลูกเต้าพ่อเมียหยังสิเอากันแบบบ่ได้สนใจเลยนะ ต่อไป
เพราะว่าเกิดมาเป็นสัตว์
ครับ สิกลายเป็นสัตว์เดรัจฉานทันทีเลยคนต่อไปเนี่ย พระพุทธเจ้าเพิ่นเว้าไว้นะ เพิ่นเว้า เพิ่นอ่านมา มันน่ากลัว แต่ละคนบ่ค่อยเว้ากันนะ พระดังๆ เขาเจ้าที่อ่านพระไตรปิฎกเขาเจ้าบ่เว้านะ มันเป็นตาย้าน เรื่องคนที่รอด ฮู้ว่าผู้ใด คนที่มีศีลมีธรรมรอด เป็นหยังติ ผู้มีศีลมีธรรมเขาสิบ่สละทุกอย่าง เขาเข้าป่าเลย เข้าป่า ซุมนี้ฆ่าตายไปแล้ว ซุมในป่าสิมาเกิดขึ้นอีกนะ มีศีลมีธรรม เริ่มใหม่อีกนะ นั่นล่ะเป็นซั่นน่ะ อนาคตทางหน้า พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัส เพิ่นมองเห็นไว้นะ ย้านเด้เนาะ ว่าตอนใด มันว่าอีกโดนอยู่ แต่ปลายสัตว์ของโลกนี่คือเป็นแบบนี้นะ ข้างหน้าที่สิรองรับอยู่เนี่ย ที่เฮาสิไปพ้ออยู่เนี่ย
กินข้าวส่ำนี้ก็ฮ้อน
ปลาแห้งพ่อก็แซ่บอะ ปลาต้มพ่อก็แซ่บ
มันบ่เปิดกินข้าวมั้ง
เนาะ ปลาแห้งมันหมดเนาะ หอม
โตของแม่บ่แห้ง แต่ว่าของบ่เน่าเนาะ
หอม พอๆ กันเนี่ย พอๆ ตัวย่อยเลย
บ่แห้ง บ่แห้ง
เนี่ยก็แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ทั้งแซ่บ แต่ว่ามันบ่แห้งนะ
มัน
มันบ่กรอบ มันบ่กรอบนะ
ทำให้แห้งการเก็บมันพอดีนั่นเนาะ
พอมันบ่แห้งมันก็บ่กรอบ มันเหนียว ของแม่นี่ต้องลงเครื่องปั่นเนาะ เครื่องปั่นเฮ็ดน้ำพริกไปเลยเนาะ ของแม่นี่ เพราะว่าเนื้อมันหลายเนาะ พอบ่ บ่
เนื้อเกิดหลายฮะ
หืม มันกลางมัน
บ่
มันยังบ่แหลก
ก็ไม่เจอได้พอจริงนะ มันตัวนี้คือจะปากให้ยาวเลย ตัวใหญ่เนี่ยเครื่องตัวขึ้นยาวเลยนะ มันกินมันก็
ท้องมันนี่แม่กะบิทิ่มมันขม
เนี่ย
ทอดปลา ตำหมักแตงเฮ็ดแจ่วมันหั่นเนาะ
น้ำหมด
ลืมมันเอาเข้าตู้เมื่อวาน
นะอยู่ แต่มันอย่าลืมนะ
มันลืมเอาเข้าตู้แล้ว
หน่อยละ
กินข้าวแล้วสิปั่นยาไว้แล้วก็อาบน้ำ ปิดบ่คลิปเนี่ย เอายาว 12 ปิดแล้วตอกเปิดใหม่บ่